อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
สวัสดีครับ นี่อยู่ผมแชมป์สามร้อยนะฮะกับในช่วงทำมาหาแดกครับ วันนี้เรามากับรถสปอร์ตเปิดประทุนราคาดีๆ และแต่ละคันนะฮะ บอกเลยว่าสวยจัดแน่นอนฮะ เรามาอยู่ในรถคันแรกด้วยกันครับ เป็น Honda Beat ครับ หกร้อยหกสิบ ซีซี เท่านั้น เป็นรถเคคาที่เป็นขึ้นอันดับทำเนียบของรถหายากหรือเทพเจ้าของรถเคคาครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทครับ ถ้าแพงแสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้ทำไว้สำหรับคุณนะฮะ เพราะคุณไม่เข้าใจในคุณค่าของรถคันนี้ครับ เพราะรถคันนี้หายากมากในตลาดครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท คุณพลาดคันนี้แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะหาซื้อรถรุ่นนี้จากที่ไหนอีก ถ้าคนคนนั้นไม่ขายคุณครับ ราคาหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท เป็นสีเหลืองเดิมจากโรงงาน แต่มีการเคลียร์สีหมดแล้วนะฮะ เก็บงานเก็บรายละเอียด restore หมดแล้วครับ ราคานี้ไม่รวมเลขทะเบียน เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด นะครับ รถภายในเป็นเบาะหนังสลับดำแดงนะฮะ แล้วก็เดินด้ายแดง หลังคาเปิดประทุนแบบมือนะฮะ เป็น manual ซึ่งสบายใจได้ไม่ต้องซีเรียสว่ามันจะพังไม่พัง วิทยุเดิมจากโรงงานไมล์ขาวครับ ฝาท้ายหลังนะฮะ เป็นฝาท้ายแต่งนะฮะ สปอยเลอร์หลังครบหมด ถ้อยเสียเดิมจากโรงงานเนี่ยไม่มีแล้ว อันนี้เป็นถ้อยเสียแต่งนะครับ โลโก้เฮดแดงล้อกระทะเดิมตรงสเปคของรถ Honda Beat คันนี้ครับ หกร้อยหกสิบ ซีซี จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ สามถึงสี่ แสนเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าคนที่ซื้อไปเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นสมบัติอย่างหนึ่งหรือเป็นโมเดลหนึ่งต่อหนึ่งที่หายากมาก แล้วก็ขึ้นทำเนียบรถที่หายากมากๆ แล้วมีแต่ราคาจะขึ้นนะครับ คันที่สองครับเป็น Lotus Elise S ครับ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ สีเหลืองเดิมจากโรงงาน restore ใหม่กว่า หกแสน บาทนะครับ ฟิล์มเบาฟุ้งรอบคันนะฮะ ชุดแต่งเลโนเน่คาร์บอน Kevlar แท้จาก แอล พี Luxury Part ฮะ ล้อหน้า สิบหก หลัง สิบเจ็ด ยาง เอ ดี ศูนย์เจ็ด นะฮะ ยางใหม่สี่เส้น ภายในเบาะหนังแท้สลับด้ายเหลืองนะครับ สภาพสวยพวงมาลัยไม่มี power นะฮะ เป็น manual เพื่อให้การขับขี่รถคันนี้ดีขึ้น เครื่องยนต์เป็น เอ็น เอ นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับ แล้วก็รถคันนี้นะฮะ เกียร์ธรรมดา ห้า speed กับน้ำหนักไม่ถึงตันขับขี่ดีแน่นอนนะฮะ คาร์บอนหน้าหลังครบหมด เครื่องยนต์สวยกริบ ไฟท้องไฟท้าย restore ใหม่หมดนะฮะ คันนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ไม่รวมเลขทะเบียน สี่แปด นะฮะ เดี๋ยวเราสลับเลขคันใหม่ให้นะฮะ อ่ะ รถคันนี้ครับ คันต่อไปเป็นคันที่สามครับ เป็น Toyota เอ็ม อาร์ เอส เอ็ม อาร์ เอส คันนี้อาจจะแปลกตากว่ารถคันอื่น อาจจะเห็น เอ็ม อาร์ เอส ที่เป็นรูปทรงเกี่ยวกับ Porsche และ Ferrari Lambo อะไรต่างๆ เต็มไปหมดสำหรับชุดแต่งนะฮะ แต่คันนี้ยังคงความเป็น Toyota เอ็ม อาร์ เอส แบบ เจ ดี เอ็ม ครับ ชุดแต่ง ส สามร้อย จี ที ครับ Monocraft ที อาร์ ดี ครับ คันนี้ หนึ่ง ใน ห้าจตุรเทพของเมืองไทยที่ชุดแต่งค่อนออกมาจาก Atto Thailand นะฮะ รถสีเทาเดิมจากโรงงาน Minor Change แท้ รถ สอง มือครับ รถ Minor Change แท้คืออะไร เกียร์ออโต้หก speed semi auto หก speed เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ service ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกียร์และเครื่องที่หนุ่ม ซี เอส Shop บิลใบเสร็จแสนกว่าบาทครับ รถมีการเย็บเบาะภายในใหม่เป็นเบาะแดงตรงรุ่นสเปคของ Final Edition ครับพวงมาลัยดำแดง วิทยุเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับล้อแม็กนะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด เบรก Brembo นะครับจัด fitment ใหม่ให้ตรงยุคของรถ Toyota เอ็ม อาร์ เอส ในยุคนั้นเกรด Defi นะฮะเกรด Apex นะฮะเกรดซิ่งต่างๆของแท้หมดครับด้านหลังมีติดตั้ง wing ของ สามร้อย จี ที ที อาร์ ดี ตรงรุ่นครับไฟท้าย สามร้อย จี ที ถ้อยเสียซิ่งนะฮะคันนี้ขายพร้อมเลขทะเบียนเชียงใหม่สวย หนึ่งสามสามหนึ่ง หรือจะให้โอนเข้ากรุงเทพให้ก็ได้ครับไปต่อไปคันนี้ฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ อี แปดเก้า ครับ สีดำเดิมจากโรงงานสภาพสวยครับ รถศูนย์มิลเลนเนียมแท้ รถคันนี้จัด fitment ใหม่ใส่ชุดแต่ง M version ครับกันชนหน้า M สเกิร์ตข้างกันชนหลังทุกอย่างเป็น M หมดครับ ลิ้นหน้า ที ดี คาร์บอน Kevlar ครับ ล้อนะฮะ คันนี้ล้อ แอล เอ็ม ขอบ สิบเก้า เทียบแท้จับ fitment ใหม่นะฮะโช้คทุกอย่างจัดทรงใหม่เบาะแดงภายในสลับดำแดงเกียร์ paddle shift ครบหมดนะครับ คันนี้ราคาหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท แต่เราขายเพียงหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะฮะ คันนี้สภาพสวยถ้อยเสียเอลเซนแมนหางหลังคาร์บอนครับ แล้วรถคันนี้นะฮะมีเลขทะเบียนกไก่ขอไข่แปดศรีสะเกษนะฮะสำหรับใครที่อยากจะซื้อเลขนี้ไปใส่รถที่ศรีสะเกษนะฮะเลขนี้ทะเบียนกรุงเทพหลักล้านนะฮะแต่ถ้าเป็นศรีสะเกษเราให้ราคาพิเศษนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับมาเรามาคันต่อไปครับคันนี้คือ Porsche Boxster ครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะราคามันอาจจะสูงครับแต่ถ้าคุณเปรียบเทียบกับการ restore ใหม่จากสยาม เก้าหนึ่งหนึ่ง บิลใบเสร็จล้านกว่าบาทประวัติศูนย์ครบนะฮะรถเนี่ยเป็นรถประเภทจดประกอบราคาสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทอยากได้ราคาไหนโทรคุยรถคันนี้รถฝากขายนะฮะหรือใครที่อยากจะได้รถคันนี้สามารถนำรถซิ่งรถ เก้าสิบ เลยมา turn ได้นะฮะแล้วก็จ่ายเรื่องส่วนต่างสามารถผลัดเปลี่ยนกันหรือเพิ่มเติมกันได้นะฮะล้อแม็กนิสขอบ ยี่สิบ ครับยางใหม่สี่เส้นนะครับแล้วก็ภายในเย็บใหม่จากร้านวิชาญการช่างนะครับแล้วก็คาร์บอนคาร์บอน Kevlar อะไรทุกอย่างทำใหม่หมดคันนี้ช่วงลงช่วงล่างเบิกใหม่ไฟหน้าไฟท้ายเบิกใหม่หมดนะฮะคันนี้สภาพสวยจัดมากสวยจริงๆเหมือนรถที่จะเอาไปสะสมได้นะฮะเลขไมล์อยู่ หกเจ็ดหมื่นโลเท่านั้นสภาพสวยคันนี้เป็นเครื่องบ็อกเซอร์วางหลัง สองพันเจ็ด Tiptronic ครับขับขี่ดีครับคันนี้ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทอยากได้ราคาไหนโทรคุยกันลดได้ลดให้หรือสามารถจะเอารถมาเปลี่ยนได้นะฮะอ่ะคันสุดท้ายของวันนี้แล้วรถเปิดประทุนที่หายากมากในตลาดตอนนี้เป็นรถเปิดประทุนสี่ที่นั่งนะฮะคือ Mercedes-Benz อี สองห้าศูนย์ Coupe Cabriolet ครับหรือ Convertible สี่ที่นั่งเปิดประทุนไฟฟ้าครับสีดำเดิมจากโรงงานรถคันนี้นะฮะมีการตกแต่งนะฮะกันชนหน้าเป็น เอ เอ็ม จี รถคันนี้เป็น เอ เอ็ม จี Package จากโรงงานลิ้นหน้านะฮะเป็นพีชานะฮะแล้วก็ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เบรก Brembo จี ที ครับช่วงล่าง Bilstein เครื่องเสียงจากอุดมชัยเสองแสน บาทเกือบ สามแสน นะฮะเบ็ดเสร็จ overall คันนี้ของแต่งนะฮะเกือบ ห้าแสน บาทถึง หกแสน บาทเลยครับรถคันนี้หลังคาเปิดประทุนไฟฟ้าเป็นผ้าใบแล้วก็ภายในเป็นสีน้ำตาลสวยๆครับรถสภาพสวยสำหรับใครที่สนใจรถสปอร์ตเปิดประทุนที่ สามร้อย Garagelife Showroom นะฮะบางคันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มบางคันสามารถใช้เงินดาวน์แค่หลักแสนบางคันซื้อไปมีแต่มูลค่าขึ้นบางคันเป็นรถซุปเปอร์คาร์ราคาแค่ล้านกว่าบาทน่าจับต้องนะฮะช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่ดีสำหรับคนที่กำลังจะหาซื้อรถยนต์มือสองที่เป็นรถสปอร์ตนะฮะราคาดีเงื่อนไขง่ายรับประกันรถทุกคันนะฮะว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมนั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันที สองแสน บาทครับและใครที่ดูอยู่นะฮะสามารถติดต่อด่วน ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูมนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะฮะฝากติดตามฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube นี้ด้วยเรามีแฟนเพจ Facebook ของ สามร้อย Garagelife Showroom นะฮะเข้า Facebook Fanpage Search สามร้อย underscore Garagelife ครับจะเจอแฟนเพจของเรานะฮะเข้าไปกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด See First กด Everything Jingle Bell ให้กับพวกเราด้วยสำหรับผมวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะสวัสดีครับอยากได้คันไหนโทรมาเดี๋ยวจัดให้ฮะ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอย่ามัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ